สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยค่ะ จะพาเพื่อนๆไปชมไม้ประดับไม้ฟอกอากาศใบสวยนะคะ ต้นนี้เขามีชื่อว่าฟิโลมรกตเขียวนะคะ ฟิโลมรกตเขียวเป็นตระกูลฟิโลเดนดรอนอีกต้นหนึ่งค่ะ ฟิโลมรกตเขียวเป็นไม้เลื้อย เราต้องหาไม้มาปักให้เขานะคะ เพื่อว่าให้รากของเขาได้ยึดเกาะขึ้นไปค่ะ ปลูกไว้กับต้นไม้ใหญ่ หรือในอาคารบ้านเรือน เพื่อช่วยฟอกอากาศได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ วัสดุปลูกของเขาก็จะมีกาบมะพร้าวสับหยาบ ผสมกับดินใบก้ามปูในอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง หรือผสมด้วยอินทรีย์วัตถุเล็กน้อยนะคะ การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าตามข้อๆของเขาก็จะมีรากอากาศอยู่แล้ว เราก็ตัดตามข้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามข้อของเขาก็จะมีรากอากาศอยู่นะคะ เป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ ราคาไม่แพงที่น่าสะสมน่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลยล่ะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามมาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขทุกท่านนะคะ